สนับสนุนความรู้โดย บริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชน ทีม A8/1 สนใจเปิดบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์โทร 02-205-7250
เรามีกรมโลกร้อนแล้ว
อืม
นะฮะเพียงแต่ว่าก็
อา ครับ
มันก็คือการสมานเอาสผ.ในส่วนที่ไปเซ็นอนุสัญญาระหว่างประเทศหรือช่วยทางภาคเอกชนในการเจรจาเรื่อง
อืม
CARBON CREDIT หรืออะไรต่างๆเนี่ยอันนั้นเรามีแล้วพรบโลกร้อนตอนนี้เนี่ยกลางปีจะประชาพิจารณ์ซึ่งก็พยายามเร่งกันอยู่ว่าจะออกเมื่อไหร่นะครับ พอประชาพิจารณ์ก็จะเริ่มเห็นภาพว่า มีภาษีคาร์บอนมีการ เพราะว่ามันต้องต่อรองกันเยอะไงพวกบริษัทเขาก็ต้องต่อรองผู้ผลิตเขาก็ต้องต่อรองเพราะเขาจ่ายภาษีคาร์บอนเยอะ ต้นทุนเขาก็สูงขึ้นเขาก็มาแบกให้ผู้บริโภค สินค้าก็ราคาแพงขึ้นมันก็ต่อเนื่องไปมันก็คุยกันไปคุยกันมา แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันมี3เรื่องก็คือลดรับปรับตัวนะฮะไอ้สิ่งที่เราทำเมืองไทยทำมาเยอะมากก็คือเรื่องลดเราจะเห็นการประกาศ Net Zero ขององค์กรต่างๆเราจะเห็น Road to Decarbonization ลดการคาร์บอนเห็นเศรษฐกิจสีเขียวเห็น ESG เห็นอะไรต่างๆทั้งหมดเนี่ยกองกันอยู่นี้แม้กระทั่งตลาดหลักทรัพย์หรืออะไร carbon trader หรือ green bond green fund ทุกอย่างนี่มันมาอยู่ที่ บีบให้ economic เนี่ยเกิดเป็นสาย green แต่ปัญหาก็คือมันดีนะฮะไม่ใช่บอกเลยไม่ดีแต่ปัญหาก็คือไอ้อย่างนั้นเนี่ยมันเพื่อ30ปีข้างหน้า40ปีข้างหน้าเราจะได้ยินคำว่า
โอ
Net Zero ปี2050เมืองไทยก็ 2065แต่ตอนนี้มัน20อะไรเข้าใจใช่ไหมฮะปีนี้มัน 2024แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับพยูนกับหญ้าทะเลกับปะการังที่เกิดมันเกิดปีนี้
้ อา มันเกิดขึ้นแล้ว <chuckles> เออ
มันไม่ได้เกิดอีก30 ปีข้างหน้าเพราะฉะนั้นไอ้2ตัวข้างหลังก็คือรับกับปรับตัวเนี่ย
อืม
รับกับปรับตัวเนี่ยเราแทบจะมองไม่เห็นในการทำงานของประเทศไทยเลยเสร็จแล้วเราก็เจออย่างนี้เหมือนกับที่ผมบอกไปว่าชาวบ้านไม่มีหอยชักตีนจับแล้วจะให้เขาไปทำอะไรจะไปให้เขาจับปลาแล้วปลามันขายได้ไหมน้ำเขียวเนื่องจากโลกร้อนทำให้ผลกระทบบางแสนผมลืมบอกเรื่องน้ำเขียวไปเนี่ยเห็นชัดๆเลยนะฮะ10 ปีก่อนเนี่ยน้ำเขียวแพลงก์ตอนบลูมเห็นใช่ไหมฮะรู้จักใช่ไหมฮะน้ำเขียวในเมืองไทยเนี่ยเราเคยคุยกันด้วยซ้ำมีอยู่ 10ทั้งหมด15
อืมๆๆครับ ได้ยินครับ อืม
ครั้งต่อปีปีที่แล้วนี่เกิด76 ครั้ง5 เท่า
โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นมันก็กระทบก็เห็นภาพว่ามันกระทบการท่องเที่ยวกระทบอะไรต่ออะไรเพราะฉะนั้นการรับมือกับปรับตัวบางแสนจะอยู่รอดต่อไปได้ยังไงหากมีน้ำเขียว70
อืม
กว่าครั้งต่อปี
อื้อ
เรียกว่าเขียวทุกอาทิตย์อย่างเงี้ยชาวบ้านจะอยู่ได้ยังไงถ้าเกิดหญ้าทะเลหายหมดอะไรอย่างนี้พยูนจะหามัสคอตหรืออะไรเป็น
ฮือ
branding แทน โทษทีตรังจะหามัสคอตอะไรมาแทนพยูนในเมื่อพยูนลดลงแล้วจุดขายของตรังนี่คือพยูนมาเกาะกับพยูนมานานมากแล้วเพราะฉะนั้นเราจะเห็นการรับมือกับปรับตัวซึ่งเราแทบจะไม่
อา
ไม่ได้ทำอะไรมากด้านนั้นเลยทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้าเราแก้ไขในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับลูกหลานซึ่งดีแต่นั่นคือ30ปีข้างหน้าแต่ไอ้วันนี้ที่กำลังเกิดแล้วมันจะเร่ง speed ด้วยเนี่ยเราเตรียมการรับมือและปรับตัวอย่างไร
ทูน่าเจอผลกระทบเหมือนกันไหมครับ
ทูน่าเป็นปลาน้ำลึกนะฮะ
น่าจะจากภาวะโลกร้อน อืม
ทูน่าเป็นปลาน้ำลึกแล้วก็บริษัททูน่าของเรานี่เรานำเข้ามาหมดเลยฮะเราแทบจะไม่มีการจับทูน่าของเราเองอยู่แล้วนะฮะเพราะงั้นถ้าเกิดถามว่ากระทบกับประเทศไทยไหมก็เรียกว่าไม่กระทบต่อคนไทยเพราะเราไม่ได้ทำอาชีพจับปลาทูน่าแต่อาจจะกระทบกับบริษัทที่เราเป็นผู้ผลิตผู้ส่งออกทูน่ากระป๋องมากที่สุดในโลกใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นตรงนั้นก็อาจจะราคาสินค้าก็อาจจะกระทบกับฐานของการผลิตแต่ถ้าเกิดถามคนทั่วไปไม่เกี่ยวอยู่แล้วเพราะว่า
อืม อืม อ่า
มันไม่เกี่ยวทูน่านี่ overfishing มากกว่าโลกร้อนแต่โลกร้อนก็มีส่วนคือโลกร้อนนี่มันบอกยากมากเลยมันแปรปรวนมากจนเราไม่รู้ว่าปลาที่ลดลงเนี่ยมันเป็นเพราะว่า overfishing หรือจับปลามากเกินไปหรือเป็นเพราะว่ากระบวนการบางอย่างในมหาสมุทรมันผิดปกติแล้วทำให้ทูน่าออกไข่น้อยลงลูกปลารอดน้อยลงหรืออื่นหรือเหยื่อทูน่ามีน้อยลงโอ้โหมันเต็มไปหมดนะฮะ
โอเคนะครับท่านนี้บอกว่าถ้ารีบนะครับปลูกต้นไม้ ตามนโยบายของ CARBON CREDIT เนี่ย อันนี้ยังช่วยได้ไหมครับช่วยทันไหมครับเอางี้ดีกว่า
ถ้าเกิดถามว่าช่วยทันหรือเปล่าบอกว่าไม่ทันถ้าเกิดถามว่าช่วยได้หรือเปล่าก็บอกอย่างน้อยก็ดีกว่าไม่ช่วย
อืม
ผมเคยทำสมัยนั้นนะฮะตอนสักเกือบ20ปีแล้วผมทำกับแกรมมี่ตอนนั้น
อืม
ไปเช็คบ้านคุณเจเจตลินนี่แหละคุณเจเปิดบ้านให้เช็คเลยเข้าไปเช็คในบ้านเลยแล้วว่าคุณเจเนี่ยปล่อยคาร์บอนไหล17
โอ้
ตันต่อวันซึ่งไม่ได้ว่าคุณเจนะฮะ คุณเจก็ใช้ชีวิตเหมือนเราเดินกลับบ้านปุ๊บเปิดแอร์ปุ๊บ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 เปิดน้ำร้อน นู่นนี่นั่นใช้ชีวิตปกติคนกรุงเทพเนี่ยปล่อยคาร์บอน10 กว่าตันปลูกต้น แล้วเราก็คำนวณว่าถ้าเกิดคุณเจต้องการจะกำจัดคาร์บอนที่ตัวเองปล่อยเนี่ยต้องลากป่า17ไร่ตามหลังนะ
โอ้โห
ด้วยสูตรคำนวณเมื่อเกือบ20ปีก่อนนะฮะปัจจุบันอาจจะดีขึ้นหรืออะไรก็ว่าแต่รับประกันได้ว่าถ้าเกิดอยากลดเอาแค่ตัวเองกำจัดคาร์บอนให้หมดนี่เราก็ต้องปลูกไม่ต่ำกว่าเป็น10ไร่ เพราะฉะนั้นถามว่าช่วยได้ไหมคำตอบก็คือช่วยได้บอกช่วยได้ทันไหมก็บอกว่าเอาแค่ปลูกเพื่อลบคาร์บอนที่ตัวกิจกรรมของตัวเองเนี่ย
อืม
ก็ไม่รู้จะปลูกกันกี่ไร่แล้วว่าง่ายๆ
เอ๊ะแต่ว่าอย่างในระดับโลกเช่นยุโรปนะครับเขาก็มีการใช้ตัว CBAM นะครับโอเคอาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์กีดกันการค้าอะไรว่าไปแต่ว่ามันก็น่าจะช่วยในแง่ของการที่ทำให้ supply chain ทั้งหมดเนี่ยก็อาจจะต้องมีการหันมาดูแลสิ่งแวดล้อมอะไรพวกนี้ด้วยอย่างน้อยคือมันน่าจะชะลอได้ขนาดไหนไหมครับหรือ ก็ยังยากอยู่ดีอาจจะเป็นแค่ส่วนน้อย
มัน คือไม่คือมันชะลอคือคำว่าช่วยเนี่ยมันหมายความว่าชะลอได้แต่ถามว่ามันหยุดได้ไหมหรือมันจะดีขึ้นไปใน10ปี20ปีไหมมันบอกต้องพูดกันตามตรงว่าไม่ได้ยกตัวอย่างเช่นยุโรปเนี่ยประเทศที่ลดก๊าซเรือนกระจกมีไหมยุโรปนี่ลดได้เยอะเลยนะฮะอเมริกาก็ลดเกาหลีใต้ก็ลดญี่ปุ่นก็ลด
อืม ครับ อืม
แต่เรากำลังคุยถึงจีน เราก็คุยถึงอินเดียสองประเทศรวมกันนี่
อ่า
2,800 ล้านคนแล้วนะครับ แล้วเราก็มาคุยถึงอาเซียนอีก
อืม
800 ล้าน สามเฉพาะยังไม่ต้องพูดถึงแอฟริกาเอาแค่สามอันนี้ก็ครึ่งโลกแล้ว เพราะฉะนั้นพวกนี้เพิ่มครับคาร์บอนของพวกเราก็ยังเพิ่มอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นยิ่งอินเดียเนี่ยเศรษฐกิจกำลังขึ้น แล้วก็ถ้าเกิดเรามันข้อเสียมันมีอย่างเดียวคือพลังงานที่ถูกที่สุดก็คือพลังงานที่มาจากฟอสซิล โดยเฉพาะถ่านหิน
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณต้องการ
อ๋อ
GDP สูงคุณก็ต้องไปฟอสซิล
ครับครับ
เข้าใจนะฮะ ตรงนั้นเนี่ยปัญหามันก็เลยวนกันไปวนมา
อ่า
หรือไม่ก็ต้องไปอย่างฝรั่งเศสถ้ากล้าหน่อยก็คือนิวเคลียร์
อืมอืมอ่าแต่ก็มีคนกลัวอยู่
เพียงแต่ว่าของเมืองไทยนี่ไม่ต้องพูดถึงนิวเคลียร์ ทุกคนอยากใช้ค่าไฟฟ้าถูกหมดแต่ไม่มีใครอยากให้อยู่ใกล้บ้านตัวเองเลยแม้แต่คนเดียว
<laughs> ยาก จริง จริงครับจริง
ยังไม่มีทางเลยผมบอกได้เลย
ครับครับเอ๊ะแต่ว่าจริงๆมันมีจัดเวทีหนึ่งนะครับเมื่อ2-3อาทิตย์ที่แล้วที่ผมไปเป็นพิธีกรด้วยนะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ CARBON CREDIT นี่แหละแต่ว่ามันมีประเด็นหนึ่งที่ถูกถกเถียงกันนะครับก็คือเอ๊ะมันอาจจะ เป็นการ Green Washing หรือเปล่า ถ้าเป็นในมุมของอาจารย์ธรณ์อาจารย์คิดว่ายังไง ก็เขาก็แค่ซื้อมาแล้วก็ offset ไปทำ
คือ อั
marketing
นนี้ก็เป็นประเด็นอยู่แล้วว่าคือมันเป็นคือเอาอย่างนี้ดีกว่ามันมีสองสายเราก็รู้กันอยู่ สายหนึ่งก็คือว่าเราไม่สามารถจะทลายเศรษฐกิจที่เราสร้างมาตั้งแต่ปฏิวัติอุตสาหกรรม
อืมอืม
และเกาะฟอสซิลมาเป็นร้อยร้อยปีแล้วทลายมันเราต้องการจะปรับมัน
อืม
อันนี้ก็คือสายที่โลกกำลังทำอยู่ประเทศไทยก็ทำอย่างนั้นก็คือเปลี่ยนเป็น green economy ค่อยๆลดลง ค่อยๆเอาอะไรมาบีบเอา CBAM มาบีบ เพื่อที่จะตัดรถดีเซลทิ้งไป ตัดถ่านหินทิ้งไป แล้วก็เริ่มมาเล่นฟอสซิลหนักๆ แล้วก็เพิ่ม carbon tax แต่ economic เศรษฐกิจยังไปได้ อุตสาหกรรมยังไปได้ ก็แค่ติด CCS แค่เปลี่ยนเครื่องจักรแค่เปลี่ยน เชื้อเพลิงก็ยังไปได้ แต่อีกสายหนึ่งบอกว่าทำอย่างนี้ตายโหง ก็เหมือน green washing เนี่ยหรือไปซื้อป่ามาทดแทนก็ยังได้
อืม อ่า
แต่อีกสายหนึ่งบอกว่าแค่นี้ก็จะตายแล้วคุณต้องหยุดหยุดให้เร็วที่สุด คุณต้องยอมเสียตังค์คุณต้องยอมเสียกำไรหรืออาจจะต้องขาดทุนด้วย เพื่อที่จะใช้ให้มันเป็น green อย่างรวดเร็วเข้าใจนะฮะ แต่ไอ้ green washing เรื่องของงาน CARBON CREDIT เนี่ยสายที่เขาต่อต้านเนี่ยก็คือบอกว่ามันเป็นทางออกของภาคอุตสาหกรรม ที่จะทำให้ ไม่เปลี่ยนเครื่องตัวเอง ยอมเสียเงินซื้อเครดิตดีกว่าเปลี่ยนเครื่องจักรเปลี่ยนเชื้อเพลิง มันก็ยังกลายไปเป็นว่า
อ๋อ
ยังใช้เครื่องจักรหรือเชื้อเพลิงแบบเดิมหรืออะไรแบบเดิม โดยที่ไปเอาเครดิตมาตบมากลบไว้เข้าใจนะฮะ
อืม อืมอืม
ซึ่งส่วน ผมไม่รู้ผม ส่วนตัวผมนะฮะผมส่วนตัวผมโชคดีผมตายเนี่ยเดี๋ยวก็ตายแล้วไงผม
โอ้โหมีได้ครับอาจารย์ <laughs> อาจารย์ต้องอยู่อีกเป็นร้อยปีครับ
ไม่คือจริงๆผมสอนบ้า ผมสอนเด็กเนี่ยผมบอกเด็กทุกวันนะว่าเฮ้ยพวกเด็กนิสิตปีหนึ่งถึงปีสี่เนี่ยปริญญาตรีเนี่ยรวมทั้งปริญญาโทด้วยเนี่ยผมบอกทุกวันมึงเป็นคนที่เกิดมาในรุ่นที่ซวยที่สุดเลย
อื
เพราะว่าช่วงที่โลกร้อนจริงๆเนี่ยจะอยู่ประมาณ
ม
50-60 ปี เกินจากนั้นเนี่ยผมเชื่อเรามีเทคโนโลยีหรือมีอะไรสักอย่างหรือ green energy ก็จะชนะมันแล้ว
อืม
แต่ไอ้ช่วง gap ของมันเนี่ยคือ 5-60 ปีต่อจากนี้เนี่ย ไอ้กง60 ปีต่อจากนี้ก็คือช่วงอายุของพวกเด็กเหล่านี้แหละ
อืม
ที่เขาจะลำบากมากที่สุด
อืม
เพราะว่ายิ่งเอาให้โลกเย็นเท่าไหร่ มันก็ต้องยิ่งบีบเศรษฐกิจมากเท่านั้น มันก็จะยิ่งทำให้เงินเดือนเขาน้อยโบนัสเขาน้อยเพราะก็ต้องไปช่วยคาร์บอนช่วยโลก แล้วก็สินค้าก็แพงขึ้นเพราะต้องไปช่วยคาร์บอนช่วยโลกเข้าใจใช่ไหมฮะ
อื
ช่วยหยุดโลกร้อนเพราะฉะนั้นแกปตรงนี้เนี่ย
มครับโอ้เห็นภาพ
คนรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นคนที่ไม่เหมือนกับรุ่นก่อนของเรา อย่างรุ่นผมนี่เกิดมาพร้อมกับความโชติช่วงชัชวาลปี27ผมเข้ามหาลัยพอดีประเทศไทยพบก๊าซธรรมชาติ อันนั้นโชติช่วงแล้วเป็นรุ่นจัดเต็มดูดก๊าซที่เก็บมา60กว่าล้านตั้งแต่ไม่มีคนไหนรุ่น
จัดเต็ม
ผมถึงเรียกตัวเองว่าเป็นรุ่น โลด รุ่งโรจน์ที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทย เพราะเราไม่เคยใช้เลยมาใช้รุ่นผม แล้วก็หมดคนหมดที่รุ่นผม ขณะที่คนรุ่นต่อไปจากรุ่นผมหนึ่งรุ่นเนี่ยคือคนที่แบกรับก๊าซเรือนกระจกจากการใช้ของคนรุ่นผม